คือหนึ่งก็คืออยู่ในเงื่อนไขแล้วนะครับตัวนี้คือว่าเป็นหุ้นที่อาจจะดูในเงื่อนไขคือจะมีอะไรนะสินทรัพย์คือส่วนตัวหนี้สินเนี่ยค่อนข้างสูงนะแล้วก็มีเรื่องตัวค่าใช้จ่ายเรื่องดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูงครับเวลาดอกเบี้ยขาลงเนี่ยนะครับก็จะเป็นหุ้นที่ดูจะเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์นะครับแล้วก็หนึ่งนั้นแน่นอนครับว่าเวลามีมาตรการเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับก็จะเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์ด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่เราทราบกันครับว่าอะไรนะล็อตแรกครับเรื่องการแจกเงินใช่ไหมครับต่อกลุ่มเปราะบางในวันที่25นี้นะครับก็จะได้เงินเข้ากระเป๋ากันละนะเพราะฉะนั้นก็กลุ่มนี้ครับก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งนะที่ได้ประโยชน์นะครับจากในส่วนของตัวการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับการแจกเงินนะครับอันนี้ดูจากชาร์ตก่อนนะราคาหุ้นเนี่ยผมคิดว่ากำลังอยู่ในช่วงเฟสแรกๆของการ ปรับตัวขึ้นมาครับเพิ่งจะมีการทะลุเทรนนะครับตรงบริเวณโซน30 บาทนะครับเหมือนจะเป็นโซนการขึ้นมาหรือทะลุขึ้นมานะครับ ช็อตแรกยังไม่ไปไกลมากอันนี้อยู่ในเงื่อนไขเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองถึงแผนการเทรดครับเรามาดูก่อนนะครับแนวรับผมมองคือโซนประมาณสักโซน31 32แล้วกัน นะเพราะว่าหุ้นดูจะไม่ค่อยหวือหวานะครับคิดว่าแนวรับถอยไปเยอะนะครับแล้วก็ใช้โซนมาสักโซน29 บาทนะเป็นจุดปิดความเสี่ยงอันนี้มองกรอบล่างก่อนส่วนกรอบบนนะถ้าถูกทางเนี่ยโหมันอาจจะมีโอกาสหรือมีรูมการขึ้นไปนะครับผมมองโซนตัวนี้ครับตั้งแต่โซนประมาณโซน39 บาท40 บาทไปถึงบริเวณโซน42 บาท43 บาทครับ